เคยรู้สึกไหม ว่าทำไมคนอื่นถึงดูรวยกว่าคุณ บนโซเชียลมีเดีย เพื่อนคุณโพสต์รูปขับรถหรูซื้อบ้านใหม่หรือเช็คอินเที่ยวต่างประเทศ แล้วคุณอดถามตัวเองไม่ได้ว่าทำไมเราถึงไม่มีแบบนั้น แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ว่าคืออะไร และทำไมคุณไม่ควรหลงไปกับภาพลวงตาเหล่านี้ สาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้คือ หนึ่ง โซเชียลมีเดียเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต คนมักจะแชร์เฉพาะช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกเขา เช่นการซื้อของใหม่ๆ เที่ยวต่างประเทศหรือความสำเร็จส่วนตัว แต่สิ่งที่เราไม่เห็นคือเบื้องหลังที่อาจมีหนี้สิน ความเครียดหรือความล้มเหลวที่ไม่ได้ถูกนำมาโพสต์ สอง การเปรียบเทียบที่ไม่เท่าเทียม สิ่งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียมักเป็นภาพลวงตา ที่เรานำมาเปรียบเทียบกับชีวิตจริงของตัวเอง เราอาจลืมคิดว่าเส้นทางชีวิตและโอกาสของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน สาม พฤติกรรมการใช้เงิน บางคนอาจมีไลฟ์สไตล์ที่ดูหรูหรา เพราะพวกเขาเลือกที่จะใช้จ่ายเงิน กับสิ่งของหรือประสบการณ์ต่างๆ แต่อาจไม่ได้หมายความว่าพวกเขามีฐานะดีกว่าคุณเสมอไป สี่ โครงสร้างรายได้และความมั่นคงทางการเงิน เพื่อนบางคนอาจมาจากครอบครัวที่มีฐานะดี หรือมีโอกาสที่ช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินได้เร็วกว่าคนอื่นๆ ห้า เป้าหมายชีวิตที่แตกต่าง คุณค่าของความสำเร็จไม่ได้วัดแค่จากบ้านรถหรือการท่องเที่ยว บางคนอาจเลือกที่จะเก็บออมเงิน ลงทุนในสิ่งที่มองไม่เห็นในโซเชียล เช่นการศึกษาสุขภาพหรือธุรกิจส่วนตัว เราจะทำอย่างไร ไม่ให้เปรียบเทียบตัวเองจนเสียความสุข หนึ่ง เปลี่ยนมุมมองการใช้โซเชียลมีเดีย ใช้เพื่อรับแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เปรียบเทียบชีวิต สอง ตั้งเป้าหมายที่เหมาะกับตัวเอง มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าคุณควรมี สาม พัฒนาทักษะ และสร้างความมั่นคงทางการเงิน เรียนรู้วิธีการบริหารเงิน ลงทุนหรือสร้างรายได้เพิ่มเติม สี่ ชื่นชมความสำเร็จเล็กๆของตัวเอง การเติบโตในชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป ความสำเร็จเล็กๆ เช่น การเก็บเงินได้ หรือสุขภาพดีขึ้น ก็นับเป็นก้าวสำคัญ ทำไมคนถึงสร้างความร่ำรวยจอมปลอม หนึ่ง ต้องการการยอมรับทางสังคม โซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่ที่ผู้คนมักต้องการแสดงความสำเร็จ เพื่อให้ได้รับการชื่นชมและยอมรับ สอง ดึงดูดผู้ติดตาม ยิ่งดูน่าสนใจ ยิ่งดึงดูดผู้ติดตาม ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นรายได้ จากการโฆษณาหรือการขายสินค้า สาม เพิ่มความน่าเชื่อถือ การแสดงภาพลักษณ์ที่ดูประสบความสำเร็จ ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือในสายตาของผู้คน โดยเฉพาะหากเป็นธุรกิจหรือแบรนด์ส่วนตัว สี่ เปรียบเทียบกับผู้อื่น ความกดดันจากการเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ ทำให้บางคนรู้สึกว่า ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่เทียบเท่าหรือดีกว่า ข้อควรระวังในการมองความร่ำรวยบนโซเชียล อย่าตัดสินจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน สิ่งที่คุณเห็นบนโซเชียลมีเดียอาจเป็นเพียง ฉากหน้าชั่วคราวที่ไม่ได้สะท้อนความจริง ถามหาหลักฐานที่ชัดเจน หากมีคนพยายามขายคอร์ส หรือให้คำปรึกษาด้านการเงิน โดยอ้างความสำเร็จส่วนตัว ควรตรวจสอบว่ามีหลักฐาน หรือความน่าเชื่อถือจริงหรือไม่ โฟกัสกับเป้าหมายของตัวเอง อย่าให้ภาพลวงตาเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า จงใช้ชีวิตตามความเป็นจริง และสร้างความมั่นคงในแบบของคุณเอง ในโลกโซเชียลสิ่งที่ดูหรูหรา อาจเป็นเพียงการจัดฉาก ดังนั้นอย่าหลงไปกับภาพลวงตาที่คนอื่นสร้างไว้ แต่จงลงทุนในสิ่งที่แท้จริงและสำคัญต่อชีวิตคุณ วิธีป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อทางความคิด จากภาพลวงตาบนโซเชียลมีเดีย หนึ่ง ตั้งสติและอย่าด่วนตัดสินจากสิ่งที่เห็น จำไว้ว่าโซเชียลมีเดียแสดงเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมด ถามตัวเองว่า สิ่งที่เห็นมีหลักฐานหรือเป็นเพียงการนำเสนอเพื่อสร้างภาพ สอง เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองเมื่อวาน หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตคนอื่น เพราะแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมทีละวัน สาม สร้างเกราะป้องกันความคิด สร้างมุมมองเชิงบวก เช่น ฉันไม่จำเป็นต้องมีชีวิตเหมือนคนอื่นเพื่อที่จะมีความสุข ฝึกคิดเชิงวิเคราะห์ถามว่า สิ่งนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ หรือพวกเขาอาจกำลังพยายามขายบางสิ่งหรือเปล่า สี่ จำกัดเวลาและพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดีย กำหนดเวลาใช้โซเชียลมีเดียในแต่ละวัน เพื่อลดผลกระทบทางอารมณ์จากสิ่งที่เห็น เลือกติดตามคนหรือบัญชีที่สร้างแรงบันดาลใจ และให้ความรู้มากกว่าคนที่เน้นอวดความสำเร็จ ห้า พัฒนาความมั่นใจในตัวเอง สร้างคุณค่าของตัวเองจากภายใน เช่นการตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำให้สำเร็จ ยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น เพื่อที่จะมีคุณค่าในแบบของตัวเอง หก เรียนรู้จากความจริงไม่ใช่ภาพลวงตา หากคุณชื่นชมคนที่ดูประสบความสำเร็จ ลองหาข้อมูลเชิงลึกว่าพวกเขาทำอย่างไร ไม่ใช่แค่ดูภาพที่พวกเขาโพสต์ มองหาความสำเร็จที่ยั่งยืน เช่นคนที่สร้างธุรกิจจริง หรือมีความรู้ที่แบ่งปันได้จริง เจ็ด ตระหนักถึงแรงจูงใจของผู้โพสต์ เข้าใจว่าบางคนอาจสร้างภาพลักษณ์เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ เช่นการขายสินค้าคอร์สหรือดึงดูดผู้ติดตาม อย่าตัดสินว่าความสำเร็จของพวกเขา เท่ากับความล้มเหลวของเรา แปด ฝึกความกตัญญูและขอบคุณสิ่งที่มี ลองจดสิ่งดีๆในชีวิตที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน เพื่อให้คุณมองเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเอง เก้า ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อแข่งขัน แทนที่จะใช้โซเชียลเพื่อเปรียบเทียบ ลองเปลี่ยนเป็นใช้มันเพื่อหาแรงบันดาลใจ หาความรู้หรือแนวคิดใหม่ๆจะดีกว่า อย่าปล่อยให้ภาพลวงตา บนโซเชียลมีเดียมาทำลายความสุข และความมั่นใจในตัวเอง ใช้ชีวิตตามความจริง โฟกัสที่สิ่งที่สำคัญกับคุณ และพัฒนาตัวเองในแบบที่คุณภูมิใจ ที่สำคัญคือ ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่ครอบงำคุณ